เรื่องราวของลินครับ เด็กสาวเรียบร้อย เธอมักอยู่ในโลกส่วนตัว เธอต้องมาติดฝนอยู่คนเดียวใต้ป้ายรถเมล์ครับ ก่อนจะได้พบกับพีคสาวสดใสที่อบอุ่นเหมือนแสงแดดหลังฝน การแบ่งร่มให้กันในวันนั้นครับ กลายเป็นการแบ่งพื้นที่ในหัวใจ ที่ค่อยๆ ขยับเข้าใกล้กันโดยที่ไม่รู้ตัว และนี่คือ stage ใต้ร่มคันเดียว หัวใจเดียวกันจาก GL15 ฮุ้งและ GL16 แพนนี่ครับ
หูเข้ามาใกล้ๆสิ เดี๋ยวก็ไม่สบายเอาหรอก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โห ฝนตกหนักขนาดนี้ กลับบ้านยากแน่ๆเลย
จริงด้วยค่ะ
เปียกหมดแล้ว เดี๋ยวเราเช็ดให้นะ
เออเดี๋ยวหนูเช็ดเองได้ค่ะ
หนาวเหรอ ถ้าแบบนี้ดีขึ้นไหม
ค่ะ อุ่นขึ้นเยอะเลยค่ะ
เก้าอี้ป้ายรถเมล์ว่างแล้ว เราไปนั่งกันเถอะ โอ้ ไปไหนมา ทำไมเพิ่งกลับบ้าน
คือเพิ่งเลิกเรียนพิเศษอะค่ะ แต่ไม่คิดว่าขากลับฝนจะตกหนักขนาดนี้
เหมือนกัน เราออกมาแบบไม่ได้พกร่มสำรองไว้ด้วย
ร่มสำรอง ปกติคนเราพกร่มมันกี่คันเหรอคะ
ถ้าได้เจอเธอ เราคงต้องพกร่มสองคันไว้แบ่งให้
พูดแบบนี้ คนฟังเขินนะคะ
เธอว่าเลยนะ
ขอโทษค่ะ แต่เวลาเธอยิ้ม ดูอบอุ่นกว่าร่มอีกนะ
ดีแล้ว เพราะเราตั้งใจให้เธอรู้สึกแบบนั้น แปลกดีนะ ปกติเราไม่ค่อยชอบฝนเลย แต่วันนี้ รู้สึกว่ามันสวย
เพราะอะไรเหรอคะ
เพราะมันทำให้เราได้เจอกัน ใช่ไหมคะ ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย เราพีคนะ
ลินค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก
งั้นถือว่าเรารู้จักกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ รู้จักแล้ว ปล่อยมือได้แล้วมั้งคะ
ฝนเริ่มซาแล้ว เราคงกลับบ้านกันได้แล้วแหละ
ค่ะ คืนค่ะ
เธอรู้ไหม เราอยากให้ฝนตกนานกว่านี้อีกหน่อย
ทำไมล่ะคะ ปกติคนทั่วไปไม่น่าจะชอบฝนกันนะ
เพราะเราอยากใช้เวลายืนข้างเธอให้นานที่สุดไง
ถ้างั้นคราวหน้า เรามาเจอกัน โดยที่ไม่ต้องอ้างเรื่องฝนดีไหมคะ
ตกลง สัญญานะ
สัญญาค่ะ ถ้างั้นขอตัวก่อนนะคะ
ลิน แล้วเจอกันอีกนะ
ค่ะ ดีจัง ฝนตกอีกแล้ว